ผมไปดูหาดไม้งามนะครับ หมู่เกาะสุรินทร์ สวยมาก
ก็ยังใส
ดูเส้นทางศึกษา บนเกาะสุรินทร์มีบึงน้ำจืดด้วยนะครับนี่ มีบัวมีอะไรด้วยดู ก็จะเจอลานกางเต็นท์นะครับวันนี้ ผมอยู่ตรงบริเวณหาดไม้งามครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ครับสวยมาก น้ำใสมากเลยครับดู สวยงาม แล้วก็หาดทรายละเอียด ดูด้านนี้ สีเขียว มรกตเลยครับ งดงามทีเดียวครับ นะครับทรายที่นี่ครับละเอียดมากดู ขาว ละเอียดมาก แล้วก็ น้ำใสมาก น้ำใสมาก บรรยากาศน่าหมามากตรงจุดนี้นะครับ เป็นหาดส่วนตัวเลยละเอียดเราต้องมา เนี่ยส่วนใหญ่จะมานอนกางเต็นท์กันตรงนี้ หาดละเอียดมาก ใสมาก ยาม สวยมาก ทะเลใสมาก ละเอียดมาก